ดังพี่น้องถามถึงหน้าร้อน
ครับ
หน้าร้อนหรือน่ารักพูดสิ
หน้าหล่อเอ้ย
สุดหล่อใช่ไหมสุดหล่อค่อยหันใช่ปะ
นั้นยังไงนะครับ
เออ
ไหนลองเรียกชื่อดังเนี้ย
ดังครับดัง สุดหล่อคะทางนี้เลยค่ะ
ครับผมว่าไงนะครับนี่
นะอ่ะสุดหล่อครับสุดหล่อ
ครับ
อยากให้แชร์ไอเดียค่ะแชร์ไอเดียคลายร้อนหน่อย
คลายร้อนใช่ไหม เอาจริงๆนะ อันนี้แบบขอบ่นก่อนแชร์ไอเดีย รู้สึกว่าทุกวันเนี้ยตอนแบบเปิดน้ำจะอาบน้ำอ่ะไม่ต้องเปิดที่ทำน้ำอุ่นแล้วอ่ะ เอาดีก็คือไม่ต้องเปิดแล้วอ่ะก็คือแบบเปิดมาแล้วน้ำมันร้อนแล้ว ก็คือแบบ Amazing มากๆ Amazing Thailand เปิดดู39องศา แต่ถ้าเกิดอยากแบบคลายร้อนจริงๆเนี่ยก็ หาอะไรดื่มเย็นๆซ่าๆก็ดีหรือว่าแบบถ้าเกิดแบบทนไม่ไหวแล้วเอาน้ำเย็นแล้วแบบมาราดตัว แบบสมมติอยู่ outdoor ไง outdoor แล้วแบบเฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้เปียกได้ก็แบบ นี่ water ไปเลยแบบมาเป็นเพลงเลย
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอาบน้ำแล้วปกติเราเป็นคนชอบอาบน้ำร้อนน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติ
<laughs> อ่า ปกติดังอ่ะจะอาบน้ำอุณหภูมิปกติแต่ว่า ตอนเนี้ยมันเลือกไม่ได้ <laughs>
มันปกติก็คือ39แล้ว
คืออยากให้เย็นใช่ปะ มันกลายเป็นร้อนกว่าที่เราอาบปกติอีกอ่ะเออก็เลยเลือกไม่ได้ก็เลยแบบปรับให้เย็นสุดไปเลยซึ่งเย็นสุดอ่ะก็ไม่เย็นอยู่ดี <laughs> มันไม่มีเย็นไงมันไม่มีอุ่นอ่ะตอนนี้มีแต่ร้อนใช่ก็อาบน้ำร้อนช่วงนี้ครับ
แล้วขอ พูดถึงเครื่องดื่มละอยากให้แนะนำเครื่องดื่มคลายร้อนของดัง
ครับ เครื่องดื่มคลายร้อนใช่ไหมฮะก็เอาจริงๆนะหมวดหมู่ก็ง่ายๆเลยเย็นซ่าหวาน แต่ถ้าเกิดกินอะไรเผ็ดๆเนี่ยมันก็จะยิ่งร้อนเนี่ยคือเย็นซ่าหวานอ่ะดับแน่นอน ดับหัวร้อนด้วยแนะนำครับ Guarantee by ดัง
เป็นคนหัวร้อนไหม
ไม่ครับ คือถ้าเกิดทุกคนรู้อะแฟนคลับรู้หมดเลยดังเป็นคนที่แบบใจเย็นมากแบบชิลๆแบบเอ้ยมีเรื่องอะไรก็ชิลไงเราแบบเป็นสายแก้ปัญหาแบบเราต้องกลับมาคิดก่อนคิดก่อนนู่นนี่นั่นเราค่อยแก้ปัญหาเออเราจะแบบไม่แบบใจร้อนพุ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น
แล้วก็ เพลงล่ะคะเพลงถ้าเกิดให้ฟังเพลงช่วงหน้าร้อนอยากแนะนำเพลงอะไร
เพลงใช่ไหมครับ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ จริงๆอันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าคนจะชอบเพลงแนวไหนแต่ถ้าเกิดให้ดังแนะนำเนี่ยอย่าเพิ่งไปฟังพวกแบบ heavy metal อะไรเงี้ยที่แบบร็อกแบบโอ้อย่างเงี้ย มันจะยิ่งร้อนเนี่ยหรอปะเราแบบขับรถแล้วแบบมีคนมาตะโกนใส่เอออย่างเงี้ยมันร้อนมันจะยิ่งร้อนเนี่ย เราก็ฟังแบบชิลๆแบบ ยังไงอะแบบ พวกแบบเพลงสากลก็ได้นะแบบเหมือนจัสตินบีเบอร์อะไรเงี้ยแบบชิลๆแบบไหลๆไหลๆแบบทำให้ใจเราเย็นใจเราสงบหรือไม่ก็ ฟังบทสวดเหมือนพ่อแจ็คก็ได้ครับ สาธุ
ใจจะได้เย็น
ใจจะได้ร่มเย็น แต่ว่าเหงื่อมาอย่างนี้แล้ว
แฟชั่นหน้าร้อน
<laughs> โอ้
เราเป็นสายแฟร์อยู่แล้ว
อ่ะปกติดังอ่ะจะ เรียกว่าแต่งตัวตามอากาศอยู่แล้ว
เออ
ก็คือถ้าเกิดวันไหนที่ดังไปแบบ ญี่ปุ่นอะอย่าง for example ดังไปญี่ปุ่นกับที่บ้านใช่ไหมตอนนั้น-12อ่ะคนก็เฮ้ยทำไมดังดูแต่งตัวเวอร์จัง แต่จริงๆอ่ะมันไม่เวอร์เลยนะ เพราะว่าแบบดังใส่ไป3-4ชั้นอ่ะแต่ว่ามัน-12ไงมันก็เลยแบบโอเค แต่ตอนกลับมาไทยอ่ะ ถ้าไทยปกติเอาจริงเสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงแบบ trouser ปกติอะเอาอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นแบบ เป็น feel แบบผ้าลินินอะที่แบบระบายระบายหน่อย แล้วก็แบบไม่ได้ใส่สูทแบบเดินข้างนอกเงี้ยใส่แบบผ้าสบายเสื้อกล้ามก็ได้นะครับ เสื้อกล้ามก็เป็น option ที่ดีเผื่อแบบเห็นกระจกแล้วได้ถ่ายนะ
แต่แดดมันแรงนะคะ
<laughs> อะไรนะ
แดดมันแรงนะถ้าเป็นเสื้อ
อ๋อเราก็ต้องทากันแดดอยู่แล้วครับ นี่เราแบบทากันแดดทั้งตัวทั้งหน้า แล้วก็อย่าลืมบำรุงหน้าด้วยนะครับ ยิ่งช่วงร้อนอย่างนี้เราก็ทาครีมเยอะๆนะครับ
ถ้าอย่างเนาะฝากแฟนเนาะถ้าแบบช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะเราดูแลตัวเองยังไงกันบ้าง
trick ใช่ไหมฮะ อันดับแรกเลยดังอยากจะให้ทุกคนดื่มน้ำเยอะๆนะครับผม แล้วก็นอกจากดื่มน้ำเนี่ยกันแดดสำคัญมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติคนที่แบบขี้เกียจไม่รู้ว่าแบบเอ้ยวันนี้จะทาอะไรหรือไม่มีเวลาทาอะไรเนี่ย แต่อย่างน้อยห้ามลืมกันแดดครับผม กันแดดสำคัญที่สุดครับ